คุณผู้ชมคะการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ หลายๆคนถามหาค่ะว่าอะไรที่จะช่วยบำรุงสุขภาพบำรุงร่างกายนะคะ วันนี้เรามีสาวสวยที่จะบอกบอกเคล็ดลับกับเราในตรงนี้นะคะน้องต้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บุ๋มค่ะ
น้องต้อเกิดอะไรขึ้นลูก
โอ้โห ป่วยค่ะ หลายคนบอกก่อนหน้านี้เนี่ยตอนป่วยมากแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเป็นเหมือนกัน เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีการเคยปวดหัวมาก่อน
อืม
ปวดหัวแต่ของตอนเนี่ยปวดไม่ธรรมดานะคะ ถ้าใครยังหาทางออกไม่ได้เนี่ยอยากให้ลองฟังเรื่องราวของตอดู ตอนนั้นเนี่ยนะคะอายุประมาณสักสามสิบนะคะ
ค่ะ
ก็เริ่มมีอาการละมันปวดนะคะ ปวดข้างหนึ่งค่ะ ปวดตั้งแต่บริเวณเบ้าตาเนี่ยร้าวมาตรงเส้นประสาทตรงนี้เลยนะคะแล้วมันจะตุ๊บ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 อยู่ตรงนี้จนถึงบริเวณแบบลำคอนะคะไหล่เนี่ยปวดตึงไปหมดเลยค่ะ
อืม อืม อืม
เราก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ธรรมดาละนะคะ
อ่าอ่า
เราทำงานอยู่เนี่ยนะคะ โชคดีมากที่ไม่ใช่รายการสดนะ
อืม
เราก็ไปทำงานปกติยืนจัดรายการอยู่ค่ะ อยู่ๆเนี่ยอาการนั้นมันกำเริบขึ้นมา
อืม
ค่ะสัญญาณมันมาเตือนแล้วว่ามันปวดแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บมาแล้วหน้ามันมืด คือตาตาเนี่ยมันเหมือนกับจอตามันดับอ่ะมันสู้แสงไม่ได้อะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วมันก็มีอาการเหมือนจะอาเจียน
อืม
จากนั้นค่ะล้มทั้งยืนเลยนะคะ
เหรอ
ล้มลงไปเลยค่ะเราก็เราก็แบบโอ๊ยเกิดอะไรขึ้นกับเราคือไม่รู้สึกตัวเลยคือรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยลืมตาตื่นขึ้นมาเรานอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
อ่า อุ้ยตายเป็นหนักนะเนี่ย
น่ากลัวมากคือตอนนั้นเนี่ยพอเราลืมตาขึ้นมาเราเจอหน้าคุณพ่อคุณแม่เราก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราเรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
อืม อืม
แล้วท่านก็น่าเศร้าเป็นทุกข์กับสิ่งที่เราไม่สบายนะคะ
ค่ะ
เราก็ถามคุณหมอว่าเราเป็นอะไรก็คือปรากฏว่าเราเนี่ยเป็นโรคไมเกรน
อ
โรืคไมเกรนก็คืออาดูแลปวดหัวทีก็จะมียามาให้เราทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าโรคไมเกรนเนี่ยเคยถามคุณหมอนะคะเขาบอกเลยว่ามันไม่ใช่โรคที่รักษาหายได้ขาด
ม
คุณจะต้องดูแลตัวเองคุณจะต้องไม่เครียด
อ๋อ ค่ะ อืม
มันเป็นไปไม่ได้นะคะที่เราจะ control ให้ตัวเองไม่เครียดนะคะ
ค่ะ
โดนแดดร้อนหน่อยก็ปวดหัวละ
อ่า
สะพายกระเป๋าหนักๆข้างเดียวก็ตึงปวดยกของหนักก็ไม่ได้ค่ะ
อืม
รัดผมรวบผมเนี่ยนะคะตอนรัดผมได้ไม่เกินชั่วโมง
อืม
มันปวดไปหมดเลยจริงๆมันเหมือนโรคสำออยอะสมมุติว่าเราสนุกสนุกอยู่อย่างเงี้ยนะคะอยู่ๆอาการมันมาเตือนละตุบตุบตุบข้างเดียวละมันนึกจะวูบมันก็วูบเลยค่ะเราต้องแบบเหมือนเคยเป็นหนักสุดขนาดต้องนอนดับไฟในห้องให้มืดแล้วนอนหลับตาทำงานไม่ได้
ค่ะ เออ เออ อ๋อ
มันทรมานขนาดนั้นน่ะแล้วมันก็เป็นทุกข์อยู่แบบนั้นเจ็ดปีเต็มๆพี่บุ๋ม
โอ้โห
เพราะว่า
คุณทนมานานมากเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็พอเป็นทีกำเริบทีเราก็ดูแลตัวเองด้วยยามันก็บรรเทาไปแต่มันก็เป็นอีกเพราะมันรักษาไม่หาย
เพราะยามันแค่แก้ปลายเหตุไงคุณ
ใช่ค่ะแล้วก็ปล่อยไปแบบนั้นเรื่อยๆค่ะหมดไปเป็นแสนนะคะในการดูแลตัวเองค่ะแต่ก็พอถึงอาการกำเริบทีเราก็ต้องหยุดงาน
อืม ค่ะ ค่ะ
หยุดงานขาดรายได้นะคะไม่มีรายได้ค่ะก็ไม่มีรายได้ไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ก็เครียดอีกอาการก็กำเริบอีกนะคะเราก็หาหนทางว่าเอ๊ะมันจะมีหนทางไหนนะที่จะดูแลตัวเองได้ก็จะมีมีคนแนะนำนะคะบอกว่าสมุนไพรจากธรรมชาติเนี่ยน่าสนใจเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ
อืม อือฮึ ค่ะ อืม
เราก็เลยไปศึกษามาเจอกับผู้เชี่ยวชาญนะคะผู้เชี่ยวชาญท่านบอกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรจีนแนะนำนะคะเป็นสมุนไพรจีนนะคะสารสกัดถั่งเช่า
ค่ะ เดี๋ยวนะ
คอร์ดี้พลัส
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ถั่งเช่า
ใช่ค่ะสารสกัดจากถั่งเช่าเราเคยได้ยินกันว่าเป็นสมุนไพรจีนที่ดังมากนะคะแล้วก็
เออ คือถ้าเกิดคุณผู้ชายเนี่ยถามหากันเลยแหละ
ใช
นะคะเพื่อบำรุงสุขภาพบำรุงความคึกคักอะไรอย่างนี้นะคะแต่ผู้หญิงก็ทานได้เหรอคะ
่ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะจริงๆแล้วสารสกัดจากถั่งเช่าเนี่ยมีประโยชน์เยอะมากนะคะในการดูแลสุขภาพแล้วก็เป็นสมุนไพรนะคะและที่สำคัญเลยก็คือเราได้เราไปศึกษามาว่าเขาได้ผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐาน
อืม อืม
ได้อย.นะคะจาก CORDYplus เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าน่าเชื่อถือและเขาคงจะสกัดเอาสารสกัดจากถั่งเช่ามาได้ใช้คุณประโยชน์เต็มที่
อ่า ค่ะ
มีความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยอ่ะในเมื่อมีใบรับรองแบบนี้เรามั่นใจเราลองค่ะ
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกลองมาหลายวิธีแล้วมันไม่หายสักทีมันทรมานน่ะค่ะ
อืมแล้วทานยังไงคะ
อย่างตัวต้อเองเนี่ยนะคะต้อทานก่อนนอนวันละหนึ่งเม็ดแต่ว่าแต่ละคนนี่ก็คือแล้วแต่สุขภาพของแต่ละคน
ค่ะ อืม
คือคุณไม่ต้องรอว่าโอ้ยเราต้องเป็นทรมานก่อนแล้วค่อยดูแลตัวเองจริงๆมันสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ
อือฮึ ค่ะแล้วสำหรับตัวต้อเองเนี่ยพอทานแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ช่วงแรกเลยเนี่ยนะคะหลังจากทานไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเวลาตื่นมาตอนเช้ามันกระปรี้กระเปร่าขึ้น
ค่ะ
เคยมีไหมคะที่คุณตื่นมาคนไม่สบายมันจะรู้สึกแบบสะเงาะสะแงะไม่อยากทำอะไรมันสลึมสลือแต่เนี่ยมันสดชื่นขึ้นมันกระปรี้กระเปร่ามันมีแรงอาการที่บอกว่าตุ๊บตุ๊บตุ๊บเนี่ยมันก็น้อยลง
เออ ค่ะ
จนตอนนี้เนี่ยนะคะคือใช้ชีวิตได้ปกติละ
อืม
เราแบบเราดีใจนะเพราะคนที่ปวดและทรมานขนาดนั้นเนี่ยคนที่เป็นโรคไมเกรนเนี่ยเราทรมานมากแต่พอเราใช้ชีวิตได้ปกติเราได้ไปออกกำลังกายกับเพื่อน
ค่ะ
นะคะออกไปนอกบ้านนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างวิ่งงานโดนแดดได้สบายๆใช่ค่ะทีนี้เราก็เลยทำงานได้อย่างเต็มที่เลยนะคะแล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลครอบครัวได้ด้วย
อ๋อไม่กลัวแสงอีกต่อไป อืม ค่ะ แต่ที่พี่ได้ยินมาเนี่ยถั่งเช่าเนี่ยนะคะราคาสูงมาก เป็นแสนแสนน่ะกิโลนึงเนี่ยนะคะแต่ต้องถามเลยว่าถ้ามา GoodLife ดิฉันต้องดีหมดแม้กระทั่งสบายเงินในกระเป๋าด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณคะ
ค่ะวันนี้ก็แน่นอนนะคะว่าอยากจะให้คุณผู้ชมได้รับสิทธิพิเศษตรงนี้นะคะก็เลยขอมาให้ถือว่าเป็นของขวัญนะคะมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะอย่ารอให้เป็นอย่ารอให้เกิดโรคกับเรานะคะดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ค่ะวันนี้มีโปรแกรมสองเดือนนะคะปกติเนี่ยราคา
ค่ะ ค่ะ
ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะคะวันนี้พิเศษสำหรับสามสิบสายแรกนะคะที่โทรมาที่หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะสามสิบสายแรกเท่านั้นนะคะคุณจะได้รับส่วนลดไปเลยนะคะโปรแกรมสองเดือนเหลือเพียงแค่
ค่ะ
สองพันแปดร้อยเก้าสิบ
อืม
บาทเท่านั้นค่ะ
สองเดือนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะลดไปเกือบครึ่งนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ใครที่อยากจะดูแลตัวเองไม่ใช่แค่ตอนะคะคุณพ่อคุณแม่ตอก็ให้ทานเพราะว่าท่านอายุมากแล้วแล้วเราก็กลัวว่าคนแก่เนี่ยโรคคนแก่มาทีเป็นโรคแพ็กเกจ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
หัวใจความดันเบาหวานกลัวมากไม่เอาค่ะดูแลท่านตรงนี้นะคะก็เป็นการมอบสุขภาพที่ดีให้กับคนที่คุณรัก
ค่ะ ค่ะ อืมดีที่สุดซื้อเป็นของขวัญ ก็จะเหมาะสมอย่างยิ่งนะคะ ดีกว่าพวกอาหารกระป๋องอะไรพวกนั้นนะคะ เป็น
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับสุขภาพอย่างเงี้ยแล้วก็ทานได้ทั้งบ้านด้วยนะคะ บอกสิทธิพิเศษกันอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ สิทธิพิเศษค่ะ เป็นโปรแกรม สอง เดือนนะคะ ปกติ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แล้วก็พิเศษให้สำหรับ สามสิบ สายแรกที่โทรติดก่อนที่หมายเลข หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ย้ำนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ ก็รับสิทธิพิเศษไปเลยเหลือเพียงแค่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ รีบโทรโดยด่วนที่หมายเลข
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะแหมการดูแลสุขภาพต้องดูแลตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ แล้วก็ต้องดูแลกันอย่างสม่ำเสมอด้วยวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับน้องต่อที่มาบอกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพกับเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่บุ๋ม
หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับ GoodLife ชีวิตดีดี by ปนัดดานะคะ ยังไงก็กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี วันนี้บุ๋มและน้องตอก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ